สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามากินขนมหวานกันนะจ๊ะนี่เลยมาเพิ่มน้ำหนักกันด้วยขนมหวานนะจ๊ะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ากินมากทุกคน สีก็ออกจะหวานๆเลยนะจ๊ะของเราเรากินวันนี้เรามากิน มะพร้าวกะทิ แล้วก็ ฟักทองแล้วก็มันเชื่อมนะคะแต่ขนมของเขามีหลายอย่างมากเลยนะคะทุกคนแล้วก็มีหลายน้ำด้วยมีน้ำกะทิสดแล้วก็น้ำกะทิเคี่ยวแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ อันนี้เลยของเราพากไปก็คือน้ำลายไปนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ของเราจ้า มันแล้วก็ฟักทองแล้วก็มะพร้าวกะทินะคะ อร่อยมากทุกคนบอกเลย นี่เดี๋ยวค้นหามะพร้าวกะทิให้ นี่มะพร้าวกะทิ นี่จ้าอร่อยมากเลยทุกคนพิกัดเจริญนครนะคะ